เวลา 7:58 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและพานพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ บริเวณหน้าประตูภูธรลีลาศพระลานพระราชวังดุสิต โดยมีพลอากาศเอกธนศักดิ์เมตนันท์รองปลัดกระทรวงกลาโหมในนามรัฐบาลและประสบกนิกรชาวไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคลพร้อมนำผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนจิตอาสาและกลุ่มชาติพันธุ์อาทิกระทรวงต่างๆกรุงเทพมหานครสำนักงานตำรวจแห่งชาติสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์สมาคมทหารผ่านศึกแห่งประเทศไทยบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดวชิราวุธวิทยาลัยและชมรมไทยใหญ่เชิญเครื่องราชสักการะและพานพุ่มประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินพานพุ่มทองพานพุ่มเงินและพานดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวน 45 คู่ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ